เห็นใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นในทุกๆอย่างนะครับ แล้วก็ เราเองก็อยากจะให้สันติภาพนะครับเกิดขึ้น โดยไว ผมว่ามันนานเกินไปแล้วนะครับกับสิ่งที่เกิดขึ้นในพื้นที่ 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ ต้องยอมรับว่า ภายใต้ไม่ใช่แค่งบประมาณที่เรา ต้องจ่ายกับความพยายามในการแก้ปัญหา 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้เท่านั้นนะครับ แต่มันคือโอกาสหลายๆอย่าง โอกาสของหลายๆคน โอกาสของหลายๆครอบครัว แล้วเราต้องยอมรับนะครับว่าปัญหาในพื้นที่ 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ย ถ้ายังใช้วิธีคิดแบบเดิม กรอบความมั่นคงแบบเดิม มันก็คงจะได้ผลแบบเดิม ตั้งแต่ผมกับท่านอดิรันนะครับ อยู่ในกรรมาธิการกฎหมายนะครับ เราเองก็พยายามนะครับทำหน้าที่ในการเป็นปากเป็นเสียงให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่นะครับ เป็นปากเป็นเสียงให้กับ ทุกครอบครัวนะครับ ที่สูญเสียทุกครอบครัวที่ไม่ได้รับความเป็นธรรม แต่ก็ต้องยอมรับว่าลำพังที่จะแก้ปัญหาใน ผ่านกลไกรัฐสภาอย่างเดียวเนี่ย มันก็อาจจะไม่เพียงพอ ผมเข้าใจว่าผู้ร้องแล้วก็ผู้ที่เกี่ยวข้องกับผู้ร้องหลายๆคนเนี่ยก็พยายามที่จะทำทุกวิถีทางนะครับ ที่ภาคประชาชน จะสามารถทำได้นะครับ เพื่อที่จะ ทำให้การแก้ปัญหาที่จะสร้างสันติภาพนะครับ ให้กับพื้นที่เนี่ยมันเกิดขึ้นได้จริง แต่ก็ต้องยอมรับว่าด้วยวิธีคิดที่ผ่านมา มันอาจจะยังทำให้เราไม่สามารถที่จะแก้ปัญหาเรื่องนี้ได้ กรรมาธิการความมั่นคงนะครับ เราเองมีสสนะครับที่มาจากพื้นที่ 3 จังหวัดเนี่ยหลายคน หนึ่งในนั้นก็มีท่านรอมฎอนนะครับ แล้วก็มาจากหลากหลายพรรคการเมืองด้วยนะครับ เราเองก็เห็นถึงปัญหาในเรื่องนี้นะครับ ในวันที่ 25 นี้นะครับ เราเองก็จะมีการประชุมกันนะครับ ต่อประเด็นในเรื่องของการที่ใช้กฎหมาย ประเด็นในเรื่องของการคุกคามต่างๆ ต่อคนที่เป็นทั้งนักกิจกรรมนะครับ แล้วก็อาจจะมากกว่านักกิจกรรมด้วยนะครับ เราเองก็หวังว่าการพูดคุยของเรา ซึ่งหน่วยงานหลักๆที่มาเนี่ยก็จะมีกรมนเนี่ยนะครับ เราเองก็ได้มีการทำหนังสือเชิญไปแล้วนะครับ แล้วเราก็คงจะได้มีการพูดคุยเรื่องนี้ และหาทางออกร่วมกันนะครับ ก็ยืนยันนะครับว่าเราอยากเห็นสันติภาพนะครับในพื้นที่ 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้จริงๆนะครับ เราคิดว่าการแก้ปัญหา ของพื้นที่ 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยนะครับ มันต้องเปลี่ยนวิธีคิดใหม่ เราเองก็หวังว่าเราจะเป็นสะพานในการที่จะแก้ปัญหาต่างๆนะครับ ที่พี่น้องได้รับความไม่เป็นธรรมให้เกิดขึ้นให้เร็วที่สุดนะครับ ก็ผมคิดว่าอีกท่านหนึ่งคงต้องให้เขาพูดนะครับส่วนนี้ <laughs> คือท่านรอมฎอนนะครับ เพราะว่า ในวันที่ 25 เนี่ยที่มีการบรรจุเรื่องเข้าสู่การพิจารณาของกรรมาธิการเนี่ยก็ต้องให้เครดิตท่านรอมฎอนในฐานะที่เป็นผู้เสนอนะครับ เราเองก็หวังว่าเราจะสร้างรูปธรรมที่เกิดขึ้นให้ได้นะครับ ก็หวังว่าการพูดคุยในวันที่ 25 นี้นะครับ ซึ่งจริงๆเราคุยตอนเช้าเนี่ยเราคุยกันเรื่องของด่าน ที่มีอยู่ในพื้นที่ 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ที่มีนับพันด่านนะครับ เราก็ตั้งเป้าว่าเราอยากจะลดด่านตรงนี้ให้มากที่สุดนะครับ เพื่อลดผลกระทบต่อพี่น้องประชาชน กับอันที่2ก็คือประเด็นที่ร้องเรียนนะครับเบื้องต้นเนี่ยเราเตรียมรอไว้แล้วนะครับเตรียมรอไว้แล้วนะครับ
อันนี้เราโฟกัสชื่อผู้ร้องด้วยครับ
ได้ครับ
เป็นแม่ทัพ
เดี๋ยวยังไงเนี่ยผมอาจจะยังตอบไม่ได้ว่าสุดท้ายหน่วยงานที่อยากให้เชิญเนี่ยเขาจะมาได้ครบไหมนะครับแต่จะพยายามทำให้ดีที่สุดนะครับเพื่อที่ว่าจะนำไปสู่การแก้ปัญหาอย่างแท้จริงนะครับก็เดี๋ยวเบื้องต้นผมให้ขออนุญาตให้ทางท่านรอมฎอน ปันจอนะครับได้ พูดคุยกับพี่น้องสื่อมวลชนนะครับถึงข้อมูลต่างๆที่เป็นประโยชน์ต่อไปนะครับเชิญท่านรอมฎอนก็ในวันที่ 25 นะครับจริงๆไม่ใช่แค่วันที่ 25 เท่านั้นนะครับในทุกๆวันที่มีการ ประชุมของกรรมาธิการความมั่นคงนะครับถ้าพี่น้องสื่อมวลชนสนใจนะครับที่อยากจะเข้ามาฟังสนใจที่อยากจะเข้ามา ทำข้อมูลทำข่าวนะครับ โดยทั่วไปเนี่ยเราพยายามเปิดกว้างนะครับให้กับพี่น้องสื่อมวลชนอยู่แล้วนะครับ มันอาจจะมีแค่บางเรื่องเท่านั้นเองที่จะต้องขอกันจริงๆว่าถ้ามันเป็นเรื่องเฉพาะนะครับเรื่องที่มันอาจจะเป็นความมั่นคงของประเทศชาติที่อาจจะยังไม่สามารถเปิดเผยได้นะครับหรือถูกร้องขอโดยหน่วยงานเนี่ยเราอาจจะปิดแต่โดยทั่วไปเนี่ยหลักคือเปิดนะครับปิดเนี่ยเป็นข้อยกเว้นดังนั้นถ้าเกิดพี่น้องสื่อมวลชนสนใจนะครับสามารถเข้ามาได้เรื่องนี้เนี่ยอยากจะให้พี่น้องสื่อมวลชนเนี่ยนะครับเข้ามาได้อย่างเต็มที่เลยนะครับก็ยังไงติดต่อกันมาได้นะครับไปรอกันที่หน้าห้องเราประชุมกันส่วนใหญ่ก็คือ 9:30 นะครับ 9:30 เป็นต้นไปที่ห้อง N402 นะครับ พี่น้องสื่อมวลชนท่านใดจะมีคำถามสอบถามเชิญเลยครับ มีไหมฮะ ถ้าไม่มีคำถามเพิ่มเติมนะครับวันนี้ก็ต้องขอบคุณพี่น้องสื่อมวลชนมากจริงๆนะครับแล้วก็หวังว่าสันติสุขนะครับจะเกิดขึ้นในพื้นที่ภาคใต้อย่างถาวรนะครับและไม่ใช่แค่พื้นที่ภาคใต้ทุกพื้นที่บนโลกใบนี้ขอบคุณครับ
สวัสดีผู้สื่อข่าวนะครับวันนี้เรา นะครับหลายคนหลายท่านนะครับที่มาอยู่กับผมตรงนี้เป็น ตัวแทนนะครับจาก ผู้ถูกกล่าวหาดำเนินคดีนะครับหลายๆคดีในหลายกรณีในพื้นที่ปัตตานีหรือว่าจังหวัดชายแดนภาคใต้นี่นะครับ วันนี้นะครับเราเห็นนะครับ การฟ้องคดีเป็นรายบุคคลนะครับ เป็นรายกรณีนะครับในกรณีที่ปลีกย่อยนะครับ อย่างเช่นกรณีธงนะครับคำพูดคำแปลนะครับหรือ การจำลองประชามติเป็นต้นนะครับซึ่ง นะครับก็เป็นไปตามกฎหมายนะครับแต่ที่เราสังเกตเห็นนะครับเป็นช่วงเวลาเดียวกันนะครับมีการฟ้องคดีมากกว่า ในปีที่แล้วนะครับปี 2566 เนี่ย ประมาณ 20 คดีนะครับ แล้วก็ที่ผ่านมาก่อนหน้านี้อีก รวมๆแล้ว 40 คดีนะครับ และก็เราก็กังวลว่าจะมีเพิ่มขึ้นนะครับซึ่งเป็นช่วงเวลาที่ เราสังเกตว่าเป็นกระบวนการฟ้องคดีเพื่อปิดปากประชาชนนะครับซึ่งผู้ถูกร้องเป็น กลุ่มที่ทำงานนักกิจกรรมในพื้นที่นะครับในประเด็นสันติภาพ เราอยู่ท่ามกลางความขัดแย้งนะครับ ที่ยาวนานนะครับ เราจำเป็นต้องพูดตรงไปตรงมาและก็แหลมคมนะครับ บางเรื่องนะครับ เราต้องสื่อสารกับเจ้าหน้าที่รัฐนะครับ ในประเด็นที่ ประชาชนอยากให้สื่อสารแทนนะครับ แต่ว่า อาจจะขัดกันกับความคิดของภาครัฐด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นนี่นะครับ วันนี้เราก็มายื่นหนังสือให้ กรรมาธิการนะครับ ช่วยตรวจสอบนะครับ แล้วก็ ดูว่า สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยเป็นกระบวนการนะครับ ฟ้องร้องเพื่อปิดปากประชาชนหรือเปล่า นะครับ เพราะว่าถ้ามีการปิดปากนะครับ ถึงแม้จะใช้คดีประเด็นปลีกย่อยเนี่ยนะครับ ก็จะส่งผลในหลาย ๆ เรื่องนะครับ โดยเฉพาะแนวทางการจัดการความมั่นคงนะครับ วันนี้เราก็สังเกตว่า ภาครัฐเนี่ยก็อ้างรัฐธรรมนูญมาตรา 34 นะครับ ว่าด้วยเสรีภาพการแสดงออก อันที่ต้อง ดูว่ามันขัดกับความมั่นคงหรือเปล่านะครับ มีเสรีภาพให้การแสดงออก แต่ว่าถ้าขัดกับความมั่นคงเนี่ย ก็จะเป็นการผิดกฎหมายนะครับ แต่เราก็เห็นว่าการตีความเรื่องประเด็นความมั่นคงเนี่ยมีความ ไม่เหมือนกันนะครับ เราตีความว่าความมั่นคงต้องเกิดจากฐานรากที่ประชาชนมีส่วนร่วมนะครับ มีเสรีภาพการแสดงออกนะครับ มีสิทธิ์ที่จะออกแบบกฎหมายนะครับ การปกครองต่างๆนะครับ ซึ่ง ถ้าถูกตีความอีกแบบหนึ่งนะครับ ว่าการคิด ที่อาจจะส่อไม่เหมือนหรือว่าไม่ถูกใจรัฐเนี่ยเป็นสิ่งที่ผิดกฎหมาย หรือว่าผิดรัฐธรรมนูญในประเด็นความมั่นคง ก็มีความจำเป็นที่เราต้อง ยื่นให้กับรัฐสภานะครับ แนะนำ ต่อ ฝ่ายบริหารนะครับ ออกนะครับคำสั่งหรือว่าออกอะไรก็ได้ฮะที่ไปควบคุม นะครับ หรือว่าสามารถ เปิดพื้นที่เสรีภาพการแสดงออกนะครับ ให้ ข้าราชการในพื้นที่นะครับ ได้ปฏิบัติหน้าที่ที่สร้างความยุติธรรมและก็ตอบโจทย์แนวทาง ของรัฐนะครับ ก็จริงๆแล้ววันนี้ก็มีหลายคดีนะครับ เพื่อนที่อยู่ข้างๆนี่ก็เป็นประธานนะครับ ประธานองค์กรนักศึกษาองค์กรหนึ่งชื่อปรัชญาบางซา นะครับ ถ้าเราจำได้ ช่วงเวลาหลังการเลือกตั้งนะครับ ก็จะมีประเด็นจำลองประชามติ นะครับ แล้วก็มีการฟ้อง 5 คนในวันนั้นนะครับ หลังจากนั้น นะครับ แล้วก็ตอนนี้เนี่ย ก็มีผู้ที่ต้องสืบเป็นพยานด้วยนะครับ เป็นนักศึกษา แล้วทำให้นักศึกษาไม่สามารถขับเคลื่อนต่อนะครับ ลำบากนะครับในการขับเคลื่อนกิจกรรมต่อ ยังมีคดีนะครับของอาร์ฟานวัฒนะ วันนี้ก็ฝากประเด็นในนี้แล้วฮะว่ามีการฟ้องจากการที่เข้าไปเจรจาแทนชาวบ้าน นะครับ ให้เจ้าหน้าที่เข้าใจว่า ความสำคัญของการขุดศพนะครับ ในฐานะญาติเนี่ยเขารู้สึกยังไงนะครับ ก็ถูกฟ้องดำเนินคดีนะครับ แล้วก็ยังมีเพื่อนซาฮารีเจหลงนะครับ ที่อยู่ข้างหลังนะครับ ก็ถูก นะครับเป็นผู้ที่ รับบริจาคเงินจากประชาชนเพื่อที่จะไปเข้าไปช่วยเหลือในประเด็นมนุษยธรรม ลูกหลานที่ครอบครัวที่สามีถูก วิสามัญฆาตกรรมนะครับจากเจ้าหน้าที่ก็ถูกฟ้องนะครับ จริงๆก็มีหลายเหตุการณ์นะครับ ก็ คงฝากนะครับว่า เราจะรวบรวมประเด็นต่างๆนะครับ ไปอยู่ในรายงานกรรมาธิการยังไงในการแก้ปัญหาในระดับนโยบาย และให้นโยบายสอดคล้องกับฝ่ายปฏิบัติครับ
เพื่อนสื่อมวลชนนะครับผมมีนิดเดียวเองครับ คงต้องเรียนทุกท่านในที่นี้นะครับว่าจริงๆแล้วเรื่องนี้เนี่ย อย่างที่ท่านผู้ร้องได้แจกแจงครับคือความพิเศษของมันคือมันเกิดขึ้นในช่วงคือคำหมายเรียกเนี่ยนะครับการริเริ่มดำเนินคดีมันเกิดขึ้นในช่วงเดือน2เดือนที่ผ่านมา จนน่าสังเกตนะครับแล้วก็ เลยกลายมาเป็นประเด็นขึ้นมาว่าเอ๊ะตกลงแล้วมันมีผลกระทบต่อกระบวนการสร้างสันติภาพอย่างไรแล้วก็ถ้าวันนี้ทั้งวันเองเนี่ยเรื่องนี้ในสภาผู้แทนราษฎรแห่งนี้เนี่ยก็มีหลายวงเลยทีเดียวนะครับเมื่อเช้าเนี่ยในกรรมาธิการกฎหมายสิทธิมนุษยชนและการยุติธรรมเนี่ยนะครับ ก็มีการพูดถึงเรื่องนี้นะครับมีการอภิปรายมีการเชิญหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาแต่เฉพาะเรื่องที่เกี่ยวข้องกับชุดมลายูการชุมนุมชุดมลายูเมื่อ2ปีที่แล้วนะครับ แล้วก็เมื่อตอนสายๆก็มีการยื่นหนังสือต่อประธานกรรมาธิการวิสามัญสันติภาพท่านจตุรนต์ฉายแสงด้วยนะครับโดยสรุปตอนนี้เนี่ยดูเหมือนว่าเรื่องที่เกี่ยวข้องกับชายแดนใต้การฟ้องปิดปาก พวกนี้เนี่ยนะครับก็จะเข้ามาในช่องทางของสภาผู้แทนของเราเนี่ย3ชุดนะครับกรรมาธิการกฎหมายกรรมาธิการวิสามัญสันติภาพและก็สุดท้ายคือกรรมาธิการความมั่นคงซึ่งกรรมาธิการความมั่นคงเนี่ยก็น่าสนใจเพราะว่าเมื่อสักครู่ตอนเราพูดถึงเรื่องตกลงแล้ว นิยามความหมายของความมั่นคงครอบคลุมกว้างขวางแค่ไหนอันเนี้ยผมว่าเป็นภารกิจของกรรมาธิการของเราครับตอนนี้กรรมาธิการของเราเนี่ยไม่ได้ดูแค่กรรมาธิการเรื่องของการทหารเรื่องของความมั่นคงในแบบ จารีตหรือว่าแบบ traditional เท่านั้นแต่เราดูไปไกลกว่านั้นเราดูไปเรื่องชายแดนเรื่องยาเสพติดและรวมทั้งเรื่องการสร้างสันติภาพด้วยในจังหวัดชายแดนภาคใต้เพราะฉะนั้น ปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นนี้ถ้ามองรายเคสรายกรณีก็คงเห็นแบบหนึ่งที่จะต้องมีโอเคแหละมันก็ถ้าบางเรื่องมันเป็นคดีไปแล้วใช่ไหมก็อาจจะมีเรื่องมิติของการดำเนินคดีไปแต่บางเรื่องมันมีผลกระทบในทางการเมืองมันมีผลกระทบต่อการ แปลงนโยบายการสร้างสันติสุขของรัฐบาลมันมีผลต่อ ผู้คนที่มีเป็นผู้มีส่วนได้ส่วนเสียเยอะแยะมากมายไอเนี้ยนะครับก็คิดว่าน่าจะเป็นพื้นที่ของสภาผู้แทนราษฎรน่าจะเป็นพื้นที่ของการสนทนาหาทางออกร่วมกัน นะครับและเราอาจจะได้นิยามความหมายที่ เกี่ยวข้องกับความมั่นคงที่แฟร์กับประชาชนแฟร์กับทุกฝ่ายนะครับผมก็เชื่อว่าวันที่ 25 นะครับ ช่วงเช้าเราคุยเรื่องมาตรการด้านความมั่นคงเหมือนกัน แต่ว่าก็มีเรื่องร้องมาก่อนหน้านั้น โดยท่านกรรมาธิการอยู่ในดีนะครับ ก็คือท่านเสนอมาเรื่องด่านตรวจและฐานปฏิบัติการในชุมชนในช่วงเช้า ส่วนตอนบ่ายเราก็จะคุยกันเรื่อง คดีที่เกี่ยวข้องกับสิทธิเสรีภาพของประชาชนนะครับ ก็คิดว่าอยากจะให้ท่านสื่อมวลชนทุกท่านนะครับ ติดตามเรื่องนี้นะครับต่อเนื่องเข้าใจว่าในกรรมาธิการยุติธรรม กฎหมายมีการแถลงไปแล้วเมื่อสักครู่นี้นะครับ ส่วนของกรรมาธิการสันติภาพมีแถลงการโดยท่านประธานไปแล้วเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว แต่คิดว่าน่าจะเป็นประเด็นอยู่นะครับ ส่วนความมั่นคงก็ต้องติดตามในครั้งหน้าครับ ก็ประมาณนี้ครับท่านประธานครับ